เจสันตัวปลอมไหม ตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่เจสันนะทุกคนนะผมจะบอกก่อนนะแต่ตัวนี้เก่งมาก เออผมอยากจะลองเล่นมาหน่อย ผมไม่เล่นมานานละเอาท่าหลักไปก่อนเลยกรรไกรตัดหญ้าของมันเนี่ยเอาไว้ในการสังหารนะครับ ฆ่าศัตรู และท่าสุดท้ายที่ผมจะเอามานั่นก็คือ เอออันนี้อะไรวะเนี่ย ผมชอบว่ะถีบหัวเนี่ย มันดูเถื่อนดี มาแล้วปีหนึ่งเก้าแปดสี่ ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยได้เล่นเลย ฉากแรกคือมันตายตลอดอ่ะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ มาเว้ย ตัวนี้เก่งจริงผม confirm แถบ เยอะ
Make them remember Jason.
มีดเยอะ วิ่งได้ ว่ายน้ำเร็ว
Make them suffer.
ก๊อตทุกอย่างอ่ะผมบอกเลยก๊อตทุกอย่างไม่มีข้อเสียเลย ทั้งที่มันเป็นตัวปลอมแท้ๆอ่ะมันไม่ใช่เจสันจริงๆอ่ะแต่ทำไมมันเก่งขนาดนั้นอ่ะคิดดูดิ พังประตูก่อนนะวะ ดูนะพังประตูนะ กี่ทีวะ สามทีปกติ ถ้าพังประตูเร็วอีกที่ผมบอกเลยเกินไปอ่ะ เกินไป โอเคเอามีดมาก่อนเลย อ่าอันดับแรกเราก็ต้องมาตรงนี้ก่อนอยู่แล้วทุกคนก็รู้อยู่ใช่ไหม ว่าผมเล่นสไตล์ไหน ว่าจุดโทรเนี่ยเป็นจุดที่ทุกคนแม่งจะออกจากจากจุดนี้ได้ไหมออกจาก สนามเนี่ย มันจะรอดหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นห้ามไม่มันโทรเด็ดขาดตำรวจ โทรหาทอมมี่กูไม่ว่า ผมขอรื้อบ้านหลังนี้ก่อน นี่ไม่ได้ว่ะต้องไปวางตรงรถก่อนวะเอ่อรถเอาใกล้ๆตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคยังไม่มีใครเจออะไรนะ อ่ะวางตรงนี้ก่อนใส่แบตเตอรี่ เก็บมีด เฮ้ยบ้านบนมีคน บ้านหลังนี้ก็มีบ้านใหญ่ คนลืมไปหมดเลยวะ ต้องไปวางรถอีกคันด้วยเนี่ย มานะดินเสียงกูเปล่าเฮ้ย เจสันวอฮีนะเว้ย เจอแล้วอีนักวิ่ง ปล่อยไปก่อนดีกว่าทุกคนผมว่าผม set trap ก่อน เฮ้ยใส่ไปแล้วไอ้เหี้ยคันนี้ใส่แบตไปแล้วอย่างเร็ว ใส่น้ำมันไปยังวะ ไม่รู้อะผมเอา ไม่ชัวร์วะ แต่ตรงเนี้ยเหยียบแน่ๆมีคนอยู่ในบ้าน เลื่อนลิ้นชักหาของอยู่ เจอกูก่อนแล้วกัน จะเข้าแล้วนะ ยุทธการบุกกันนะตอนนี้ ผมจะบุกละ พังประตูน่าจะห้าทีวะ สอง สาม โอ้ยอันนี้ไม่โดนวะ สี่ สี่ห้า นี่กี่ทีวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย อุ้ยโอ้ยสัตว์ตกใจหมด แอบเตียงมาเนี่ย มันเห็นอะไรแลบๆปะแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียตาย เฮีย ผมเห็นแขนมันหรืออะไรไม่รู้อะเหมือนเนื้อคนอะตายถ้าเฮีย มึงใส่แบตเตอรี่เหรอ ไอ้เอ้ย
Don't stop, Jason.
เฮ้ยที่นี่มีกุญแจด้วย
They deserve to die. Make them suffer like we did.
เอ้ย อย่างไรก็สวยแล้วผมเก็บตัวใส่ของอ่ะ ยังมีกุญแจวะ อ่ากลับมาตรงนี้ก่อน สแกนดิ เจอวาร์ป เจอกูหน่อยดิ โดดเข้าไป สวย ง้างรอครับอันนี้ ลุกแล้วแล้วก็โดนเฮ้ย เหี้ยตำแหน่งไม่ตรงเฉยอู้เซ็งโพด ปกติมันโดดมันต้องอยู่ตรงกลางประตูไอ้กลางหน้าต่างนะเว้ย โอ้โหมันประชิดผมเลยฮะอุ้ยสองคนเลยเหรอบ้านหลังนี้ เฮียนั่นวิ่งวิ่งมาแล้วโอเค เอามึงก่อนอะ อุ้ย cooldown skill อย่างเร็วอะทุกคน อย่าง god อะ จะบวกกูปะล่ะ นั่น come on come on boy เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยพอกูปล่อยกาดแล้วมัน ตีกูมัน
You from me, Jason.
god จังวะ
Don't let them.
มีคนเหยียบแถบ บ้านโทชัวร์ ตรงไหนไม่รู้อ่ะผมต้องรีบไปอ่ะ บ้านโท เป้าหมายเราคืออะไรทุกคนอย่าลืมเป้าหมายเราคือกันไม่ให้มันออกนะ เราต้องฆ่าให้หมด โอ้โหเหี้ยมันเหยียบไปแล้วจริงด้วย ทำไงดีวะเนี่ย เออแย่แล้ว ได้อยู่มั้ง อยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะทุกคนนะ เอาได้เพราะผมลื้อมันได้อยู่ stealth ค่อยๆ stealth เข้าไป เจอเจอโอ้ว้าวมันเจ็บ ไอ้แก่ มึงจะไปไหน มีมีดก็ไม่ รอดกูบอกเลย
They want to hurt you, Jason.
ประทัดก็ไม่ รอด
Don't let them.
ผมมี skill warp อยู่ มันไม่รอดบอกเลย อุ้ยอ้าวห้าไอ้เหี้ยนี่เจ็ดสิบสอง มึงจูกูหรอมานี่ เอาไปก่อนเลย ท่าที่หนึ่ง เชี่ย โอ้โหดูมันงับ โอ้โหเหี้ยสยองจัด กรรไกรตัดหญ้า เหี้ยสยองจริง
Don't stop, Jason.
โอ้ my fucking god
They deserve to die.
โดนไปดิ
Make them suffer like we did.
โดนไปดิ stealth stealth แล้วนะนี่ stealth นะเสียงหัวใจเงียบ ตาม ประตูผมพังไปแล้ว มึงกรีดร้องเฮ้ย โดนกูดีโดนกูดี
Jason, my boy,
หนีไปกูให้เวลามึง
do you know what your gift is?
ห้าวิถ้า มึงยังวิ่งโง่ติดอยู่ตรงนี้มึงตาย
No matter what you cannot die. You can never die.
หมดเวลาของมึงละไอ้หนุ่ม ใส่ท่า กระบวนท่าที่สองโอ้โหเฮีย หืม เรียบง่ายแต่โหดมาก
Yes.
ทิ่มเข้าไปที่หัวเลย อ่ะ
Kill for mother.
เอาดิสามศพนะ ไม่มีใครช่วยพวกมึงได้หรอก มีแต่พวกมึงเท่านั้นที่ช่วยตัวเอง <laughs> นี่ตอนนี้แม่งก๊อตว่ะหลงรักเลยว่ะ ไปดับไฟเล่นท่าหน่อยดีกว่ามั้งเนี่ย เฮ้ยเจอคน ตัวนี้แม่งวาร์ปอย่างไวอ่ะทุกคนดูดิ เจอกูหน่อยอลิเก่า เฮ้ยอึดชิบหายตอนนี้แม่งตัวสู้ตัวตัว main ผมเลยนี่ main กูก็เป๋ไปดิ <laughs> มึง main แต่มึงเล่นไม่ได้เหมือนกูไง ตัวมึงเก่งแต่มึงเล่นไม่ได้เหมือนกูไงเฮ้ยใครใส่น้ำมันวะ ปล่อยไปก่อนแล้วกันไม่มีแท็บแล้ว เอาไว้ที่นี่ก่อน จะตายห่าตายโหงแล้ว โอ้ข้อเสียมันผมเจอแล้วว่ะ มันพังนานจัด ออกข้างนอกไปแล้วแน่เลย อยู่ในบ้านอยู่โอเค แอบเตียงเหรอ แอบเตียงอีกแล้วเหรอเอาดี เฮ้ยนี่มันตัวสายบวกกันนะเว้ยฮัลโหลตอนกูเล่นนี่กูชนยับไปนะ ตู้หรือเตียงตู้เห็นแดงๆแล้ว โง่จัด
That's my Jason.
หนีก็ได้เว้ยไอ้หนุ่ม
That's my special, special boy.
เอ็งเลือกที่จะแอบอะ เสียงความกลัวมันออกมาเลยอะมันรู้ไง เฮ้ยทอมมี่มึงทำไมวะอุ้ยโอ้ได้ ได้
They want to hurt you, Jason.
โดนเม็ดคมทอมมี่ว่ะทุกคน โดนเม็ดคมทอมมี่ไอ้เหี้ยเอ้ย เจอกู stealth หน่อย มึงมาดิเม็ดคมเหรอเม็ดคมเหรอ เม็ดคมเหรอ แทงมาดิมีดอ่ะ อ่า
Get up, Jason.
ผมให้มันใช้อ่ะผมเป็นคนให้โอกาส คนไง
Find them.
ไอ้เหี้ยมันมียาวู้คุณจะย้ำมันไปเลยว่ะ ไม่เป็นไรแต่เรามีศิลปะในการฆ่าเราชอบใช้แบบใช้ท่าไว้ทุกคน เวลา มาเด้ โอ้โหชลมุนวุ่นรักจัด อันนี้โง่นะทอมมี่ มึงนี่มันโง่จังวะฮะกูถามทีดิ ท่าที่สาม ท่าที่สามมาเลยครับจัดให้ที่ไปตรงหัวใจก่อนหลังจากนั้นข้อมือ เอ้ยจบแค่นี้นะอู้ท่านี้
That's my boy.
ไม่ไหว
Hunt them down and make them pay.
กันหลัว คือท่านี้กันหลัวเกินนะทุกคนนะท่าที่สามนี้ไม่เอาแล้วนะทีเดียวพอนะ อู้เสียดายว่ะ เฮ้ยเสียงข้างหลัง เจอ เฮ้ยเหยื่ออะไรเก่าผมเลยโดนกู บิงคมคม ท่าสองเอ้ยเฮียเอามันมีมีดอีกเอา
Jason, my boy,
อู้ คอกูเป็นรู
do you know what your gift is?
หมดแล้ว
No matter what they do to
เชือก เลือดพุ่งกระฉูด
you, you cannot die. You can never die.
เฮ้ยกูฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่เหรอวะคนดู เฮ้ย เฮ้ยกูฆ่ามันไปแล้วดิคนดูมึงจำได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงจำได้ป่ะกูฆ่ามัน ไปแล้วโอ้กูพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ยเอา
They want to hurt you, Jason. Don't let them.
กูฆ่ามันแล้วในตู้ เอาจริง หา ท่าที่สอง ท่าที่สองอะโหด อืมท่าหนึ่งโหดสุด ผมจัดท่าสี่เลยดีกว่าวะ
They deserve to die, Jason. Make them suffer.
อืมกูกะจับเลย ทำไมอะ ตัวปะล่ะ อาจะเอา Come on girl โดนกูดิ ไง มันคุ้มเหรอวะ มันคุ้มเหรออีชะนี กูถามมึง
They want to take you from me, Jason.
ไป หนีไปซะอีสัตว์
Don't let them.
ว่ามันมียาอีกแล้วโอ้โหแม่งจัดเต็มจริงว่ะไอ้เหี้ย ของมันแน่นจังวะ ประตูกูยังไม่พังด้วยมั้งหน้าบ้านหลังนั้นอะ มาดิ จะอีไหนก็ได้มาดิกูฆ่าหมดอะ เจอกูน้อยอะ พังประตูก่อนเดี๋ยวรู้เรื่อง กูเสียงร้องแบบเหมือนมึงสัมมันอยู่เลยวะ จริงนะเฮ้ยผมจะเล่นหมดแล้วผมจะใกล้แบบถึงหมด โมโหสุดๆแล้วผมจะไม่ต้องพังประตูแล้ว ยังไง ถ้ามึงยังไม่หนีอ้าวมึงยังไม่หนีใช่ไหมมึงยังไม่หนีใช่ไหม โดนกูไปอีกหนึ่งดอกอะมาเด อีนั่นวิ่งไปไหนหรอไว้คนเจ็บอะ น่าจะฉีกไปหลังแล้วปะ อยู่หลังเดียวกันเหรอ อยู่ไหน เฮ้ย แอบไว้แอบไว้สเตลอยู่ หนึ่งเฮ้ยเชี่ยแม่งรู้ไอ้สัตว์เจอกู เต็มเต็ม ท่าที่สี่ทุกคน อือหือ เฮีย ตีนหนักจัด
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
โอเคแล้วผมเลดโหมดแล้วไง เลดโหมดนี่คือแบบผมบอกเลยเก่งจัดๆนะฮะตอนนี้ แอบอยู่บ้านหลังนี้น่าจะในตู้ ตู้อยู่แล้ว ตู้ร้อย ปึ้ง เฮ้ย ดูดิมันจะกลับมาเกิดอีกไหม หมด
Yes. Yes. Kill for mother.
แล้วกูฆ่าใครไปวะ ที่อยู่ในตู้อ่ะไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ตัวนี้เก่งจริงจบเกมไวจัด